สวัสดีเพื่อนๆกันนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกของผมใน Line Rangers Season 3 นะครับ ก็หายกันไปนานเหมือนกันนะครับ ก็ขออภัยผู้ที่รอรับชมจริงๆนะครับ หลายๆคนก็คงทราบถึงความเปลี่ยนแปลงของซีซั่น2 กับซีซั่น3 กันไปหมดแล้วนะครับ ก็มีความเปลี่ยนแปลงมากมายเยอะแยะจริงๆนะครับ ก็คงไม่ต้องอธิบายกันแล้วนะครับผม วันนี้ที่ผมมาลงคลิปก็คือเป็นต้นเดือนของเดือนธันวาคมครับ ก็มีเรนเจอร์มาใหม่ 2 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปเปิดกาชากันครับ เรนเจอร์ใหม่ของเดือนนี้ก็คือ 2 ตัวนี้ครับ อะไร เอลิเซอร์ ผู้เก่งกาจครับ กับ ลีโอนาร์ด ซานต้านะครับ ลีโอนาร์ด ซานต้าก็คือ limited ของเดือนนี้นะครับ แล้วก็มีกาชาในรูปแบบใหม่นะครับ คือกาชากบแดงครับ 5-8 ดาวก็จะรับแน่นอน 7 ดาว 1 ตัวนะครับ ผมอันนี้ก็โบนัสซื้อรูบี้ 200% นะครับ ก็เป็นของซีซั่น3เนี่ยแหละครับ ที่มาใหม่ แล้วก่อนอื่นเลยเดี๋ยวไปดูไอ้ค่า status แล้วก็ skill ของตัวเรนเจอร์ใหม่ของเดือนนี้กันนะครับก็แน่นอนครับ ก็เพื่อนผมที่เคยได้เอาลงคลิปไปนะฮะ ก็เทพจริงๆครับ แป๊บเดียวครับ Super Master นะครับ เพื่อนผมในไลน์นะฮะนี่ครับตัวเดี๋ยวไปดูตัวไม่ใช่ limited ก่อนนะกันครับ จะเป็นความว่องไวนะครับ นี่ครับรายละเอียดครับ ก็จะเน้นไปทางโจมตีกายนะครับ แล้วก็พลังชีวิตกับพลังป้องกันที่จะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดู skill ของมันฮะ skill ก็คือลำแสงไฟฟ้านะครับ พลังโจมตีคูณ 600% พื้นที่โจมตีนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัว limited กันครับ เป็นไหวพริบนะครับ รายละเอียดของมันก็จะเน้นไปทางโจมตีเวทนะครับ พลังชีวิตก็เยอะเหมือนกันนะฮะ skill ของมันก็คือฝันร้ายวันคริสต์มาสนะครับ พลังโจมตีคูณ 300% พื้นที่โจมตีนะครับ แล้วก็ stun 3 วินาที มันก็จะคล้ายๆกับตัวนี้นะครับ ตัว limited ตัวเก่าฮะ พลังโจมตีอันนี้เป็น 200% นะครับ ตัวใหม่เป็น 300% แล้วก็ stun 2 วิไอตัวใหม่เป็น stun 3 วินะครับ อันนี้มันเป็นปกติ ในการโจมตีก็ปกติกับเคลื่อนที่เร็วนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเร็วทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวที่ไม่ใช่ limited ของเดือนนี้ก็คือเร็วมากทั้งคู่นะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปเปิดกาชากันเลยครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ตัวใหม่หรือเปล่านะฮะ ก็คือในรอบนี้มันไม่ได้รับรองตัวใหม่นะครับ ไอ้กดผิดครับ ไอ้รอบที่แล้วไอ้ทิงเกอร์เบลอ่ะมันรับรองตัวใหม่อยู่นะครับ ได้1ตัวแน่นอน แต่รอบนี้มันเป็นกาชาไอ้กบแดงมาแทนครับ ส่วนไอ้ตัวนี้มันก็ไม่รับรองนะฮะ ก็เดี๋ยวเก็บรูบี้มาเยอะแล้ว ก็เดี๋ยวเปิดกันสักหน่อยดีกว่า ส่วนไอ้กบแดงอันนี้มันจะใช้300เพชรนะครับ แล้วก็มันจะได้ทั้งหมด5ตัวนะครับ จะเป็น7ดาวตัวหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็อีก4ตัวก็ลุ้นเอานะครับ ว่าจะได้กี่ดาว เมื่อกี้เห็นคนเปิดแล้ว ได้7ดาวมา1ตัว แล้วที่เหลือ4ตัว5ดาวหมดเลย ก็ แล้วแต่คนจะเปิดนะครับ ก็ลุ้นกันเอาครับ เดี๋ยวผมเปิด150นะครับ ลองก่อนสักครั้งหนึ่ง ครั้งแรกก่อนว่าเป็นไงนะครับ ลุ้นกัน ตัวแรกครับ โอ้โห 6 ดาวมา นี้ super master ไปแล้วครับ มูลนักท่องวิหา เอา5ดาวมาแล้วครับ อะไรเนี่ย มันบอกว่าคูณ3ตัวใหม่นะ เฮ้ย ไหนตัวใหม่อ่ะ บาวฮีโร่ตัวน้อยครับ AT32 ไอ้ยา150 เม็ดแรกครับ อะไรเนี่ย ยังไงดี อันต่อไปอีกสัก150ครับ โอ้โห ผมเก็บไว้สุ่มอุปกรณ์ดีกว่าไหมเนี่ย ยังไม่ได้สุ่มเลยด้วย ตอนแรกก็คิดว่าจะมีอุปกรณ์แบบ รับรอง6ดาว1อัน ก็ยังดี แต่นี่มันไม่ออกมาครับ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ออกมาเดี๋ยวอีกสักพักก็คงต้องเปิดแล้วครับ เอ้ย ตัวแรก อะไรวะเนี่ย Yellow ฮะ 5ดาวครับ Moon ครับ ชัมปี้ครับ โอ้โห มาแล้วครับ 8 ดาว limited สุดยอดเลยครับ ถือว่าคุ้มไหมเนี่ย 300 ruby 8 ดาวมา1ตัว limited ผมจะพอหรือจะเอายังไงต่อดีอะ ถ้าเกิด เปิดต่อไปอีกสัก150เดี๋ยว ตอนแรกกะว่าจะเปิดแค่300เนี่ยแหละครับ เอาแค่300ก่อนละกัน ไอตัวนั้นมันก็ไม่ค่อยอะไรมากมาย ได้8ดาวมาแล้ว เดี๋ยวไว้รีวิวไอตัวนี้ให้เพื่อนๆดูกัน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดผมเปิดใหม่ยังไงเดี๋ยวผมถ่ายคลิปให้ดูครับ แต่อันนี้เดี๋ยวผมพาไปดูความเปลี่ยนแปลงที่บอกกันตั้งแต่ตอนแรกครับ ในเรื่องเอาอันนี้ในเรื่อง PVP ก่อนละกันนะฮะ โอ้ยถือว่าดีใจนะครับ ได้8ดาว limited นะครับ เสีย300 ruby ก็โอเคอยู่นะฮะ นี่ครับ ไอคะแนนของเก่าผมอ่ะมันประมาณนี้ครับ 1018 มันอยู่ในลีก เงินนะฮะ 1 ขั้น 1 อันเนี้ยสำหรับตัวต้นเดือนวันที่1ครับ มันจะตัดทุกวันที่1กับ15ที่มันเคยบอกมาครับ มันก็จะตัดลีกใหม่ นี่ก็เพิ่งเป็นครั้งแรกของผมที่ตัดลีกใหม่ครับ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ลีกอะไร เดี๋ยวมาให้เพื่อนๆดูกันว่าผมจะได้ไปอยู่ลีกอะไร มันบอกว่า3ครั้งแรกครับ ซึ่งขนนกผมก็พอ3ครั้ง ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับ ผมเจอ 1074 ก็สู้ไปเลยแล้วกัน อันนี้กิวผมก็ได้ 4 ตัวนะครับ สำหรับ ผู้พิทักษ์กิว ไป เดี๋ยวใช้ ผู้พิทักษ์ไปช่วยหน่อย ดูครับครั้งแรก ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันจะจัดลีกผมให้ไปยังไง โอ้ยผู้พิทักษ์นี่มันได้ skill ของ Ranger ด้วยนะฮะ เฮ้ย ผมได้เปรียบเรื่องใช้ไอเทมนะครับ เหนือกว่านิดหน่อย ตาแรกก็ชนะไปครับ มันบอก3ตา แล้วจะจัดลีกให้ใหม่ อุ้ยบวก20เลยครับ คนนี้เขาเป็นลีกเงินแล้วอ่ะ ผมว่าเอาคะแนนน้อยๆหน่อยดีกว่า ยิ่งเจอยิ่งเยอะ อ่ะ คง ไม่สุ่มอะไรมากมายละ เอา สู้ไปเลย ใช้ให้หมดครับ น่าจะเป็น3ครั้งสำคัญนะ ไอตัวนี้กระหน่ำใช้ไอเทมจริงๆ ก็เห็นกันนั้นแล้วนะครับว่าไอ้ผู้พิทักษ์กิลอะไรนี่มันตัวช่วยนี่มันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน ก็ช่วย ไม่ได้ไม่เท่าไหร่หรอกครับ โอเคครับ ชนะ2ละ คิดว่าน่าจะได้ขึ้นไปลีกเก่าเลยฮะ ลีกเงินของผมแหละ เพราะว่านี่ก็ไม่เคยเหมือนกันครั้งแรกเนี่ยครับ ลองดูกัน มาครับ เอาไปเลย อันนี้ไม่ต้องใช้แล้วครับ เก็บไว้ใช้คนอื่นมั่ง ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดได้ขึ้นลีก สมมุติลีก เงินขั้นหนึ่งอะครับ แล้วผมจะได้เพชรที่เคยได้ไปแล้วหรือเปล่า ได้รูบี้ฮะ ขึ้นลีกทีมันก็ได้ประมาณเท่าไหร่นะ 40 อะไรประมาณเนี้ย ถ้าได้ก็ดีเลยครับ อันนี้ผมใช้ไอเทมไปเกาะมันเลยเนี่ย หมดแล้วครับไอเทมผม ไหวไหมไหวไหม ตัวไม่วิ่งขึ้นหน้าเลย ดีครับได้ บัฟช่วย โอเคครับ ชนะ3ตารวด นี้บวก16ครับ คะแนนน้อยกว่าเรา เอาของเราเห็นปะ ผมขึ้นเป็นเงินนะครับ 1 เหมือนเดิมอะครับ แล้วมันจะจัดลีกใหม่เพื่อ เดี๋ยวดูของรางวัลก่อนครับ มันก็ปกติอะครับ ก็เท่ากับว่าถ้าเกิดผมขึ้นเป็นทอง มันถึงจะได้เพิ่มไอ้ตรง 40 เม็ดอะไรนั่นนะฮะ มันก็ไม่ได้ มันก็ลีกเดิมอะครับไม่ได้จัดลีกใหม่อะไรหรอก ถ้าผมแพ้ก็คงตกไปอยู่ที่ลีกไอ้2อะ ถ้าเกิดสมมุติตกกลับไปอะลีก2พอขึ้นมา1ใหม่มันก็ไม่ได้เหมือนไม่ได้อันเดิมแล้วนะครับที่เคยได้ไปแล้วอะ ไอเพชรน่ะไอรูบี้ตรงนั้นน่ะ โอเคครับไอกาชาของผมก็จบไปแล้วกับ การจัดอันดับ PVP ในเดือนใหม่ครับ ในรอบใหม่ แล้วของเพื่อนๆเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับก็จะมี คลิปให้ชมต่อๆไปครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม